บายวันนี้สวัสดีครับ ฟีเจอร์บางครั้งเขาตีความหมายอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะผมอ่านแล้วอ่านอีกก็ยังมองไม่ออกว่ามันล่อการมีส่วนร่วมได้ตรงไหน <laughs> ยังงงอยู่เลยของทาง Facebook เข้าด้วยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังวันนี้ผมก็เลย นำมาฝากจากการที่ได้รับใบเตือนมาหมาดๆก็เลยมาทำคลิปยาวนะแบ่งปันให้กับทุกท่านเพื่อเป็นความรู้ของหลายๆท่าน โดยเฉพาะมือใหม่กันละกันก็ต้องยอมรับและก็เชื่อในสิ่งที่เขาเตือนเขาห้ามนะครับซึ่งแต่ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดในสิ่งที่เขาว่า
ชักจูงเชิญชวนโน้มชวนโน้มน้าว หรือล่อให้เข้ามามีส่วนร่วม มีกิจกรรมอะไรร่วมกันผิด ต่อกฎนโยบายการสร้างรายได้ หรือกฎชุมชนเนาะทาง AI เขาแปลความหมายแล้วเขามองไปในเชิงของการล่อให้มีส่วนร่วม ซึ่งก็ยังอ่านแล้วอ่านอีกก็ล่อยังไง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร
หรอกบางครั้งภาษาหลาย ๆ อย่างเนาะการแปลความหมายอาจจะผิดพลาดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่เมื่อเขาเตือนมาเราก็ต้องลบทิ้งกันนั่นเองผมก็ลบไปแล้วครับเป็นข้อความ แต่ผมก็ลบไปแล้วครับ คลิปที่ได้โชคดีได้ใบเตือนนะครับผมก็ลบไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ระบบก็ปกติเหมือนเดิมพอดีผมลงได้แป๊บเดียวเอง
อะไรครับ เมื่อเขาเตือนมาเราก็ลบทิ้งผมก็ลบทิ้งไปครับ ก็ถูกตัดแต้มไป ตามหน้าที่ <laughs> ตามหน้าที่ ก็เลยมาทำ
ก็ต้องยอมรับและก็เชื่อในสิ่งที่เขาเตือนเขาห้ามนะครับซึ่งแต่ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดในสิ่งที่เขาว่า นะครับ ซึ่งเขาก็ดีครับเขาก็ดีเพราะความปลอดภัยของระบบใหญ่เนาะซึ่งเราหรือทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมใน สิ่งที่เราต้องการตรงนั้น ซึ่งจะ ถูกเตือนนะครับ แล้วก็ผิดกฎนโยบายการสร้างรายได้ของ นะครับ ซึ่งเขาก็ดีครับเขาก็ดีเพราะความปลอดภัยของระบบใหญ่เนาะซึ่งเราการ ล่อให้มีส่วนร่วมจริง ๆ ไม่ได้ล่ออะไรเลยนะครับ ก็เป็นการทักทายกันทั่วไปมากกว่าเพราะฉะนั้นทุกท่านก็เหมือนกันนะครับ เวลาที่เราจะเขียนข้อความหรือลนหรือทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในสิ่งที่เราต้องการตรงนั้น ซึ่งจะ ถูกเตือนนะครับ แล้วก็ผิดกฎนโยบายการสร้างรายได้ของ
ชักจูงเชิญชวนโน้มชวนโน้มน้าว หรือล่อให้เข้ามามีส่วนร่วม มีกิจกรรมอะไรร่วมกัน
แต่ผมก็ลบไปแล้วครับ คลิปที่ได้โชคดีได้ใบเตือนนะครับผมก็ลบไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ระบบก็ปกติเหมือนเดิมพอดีผมลงได้แป๊บเดียวเองหรอกบางครั้งภาษาหลาย ๆ อย่างเนาะการแปลความหมายอาจจะผิดพลาดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่เมื่อเขาเตือนมาเราก็ต้องลบทิ้งกันนั่นเองผมก็ลบไปแล้วครับเป็นข้อความ ก็เล็กๆน้อยๆครับบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเราก็ตีความไม่ได้เนาะ ภาษาไทยนะครับซึ่งก็ AI เขา เป็น
ชักจูงเชิญชวนโน้มชวนโน้มน้าว หรือล่อให้เข้ามามีส่วนร่วม มีกิจกรรมอะไรร่วมกัน
มิเตอร์บางครั้งเขาตีความหมายอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะผมอ่านแล้วอ่านอีกก็ยังมองไม่ออกว่ามันล่อการมีส่วนร่วมได้ตรงไหน <laughs> ยังงงอยู่เลย
บายวันนี้สวัสดีครับ
ที่เขาเตือนมาแบบนี้นะครับก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จะต้อง ป้องกันแล้วก็
พยายามเขียนในเชิงของสร้างสรรค์ให้มากขึ้นครับผมก็คงนำมาฝาก
ไม่สอดคล้องกับกฎชุมชนเนาะ ทำให้มองไปในเชิงของ
ตรงนี้ซึ่งเป็นคำพูดที่ เขาห้ามนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็บางท่านอาจจะไม่รู้ตรงนี้เนาะเพราะผมเพิ่งสดๆร้อนๆนะครับก็ โชคดีบายวันนี้สวัสดีครับ
กาแฟอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็ต้องขออภัยนะก็ต้องขอโทษคุณ AI ด้วยนะครับต้องขออภัยที่อาจจะเขียนคำที่มันมิเตอร์บางครั้งเขาตีความหมายอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะผมอ่านแล้วอ่านอีกก็ยังมองไม่ออกว่ามันล่อการมีส่วนร่วมได้ตรงไหน <laughs> ยังงงอยู่เลย
ของการ สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มคำพูดแบบทั่วๆไปครับกลางๆไม่เน้นในเรื่องของการชักจูงบายวันนี้สวัสดีครับ อะไรครับ เมื่อเขาเตือนมาเราก็ลบทิ้งผมก็ลบทิ้งไปครับก็ถูกตัดแต้มไป ตามหน้าที่ <laughs> ตามหน้าที่ ก็เลยมาทำ
มิเตอร์บางครั้งเขาตีความหมายอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะผมอ่านแล้วอ่านอีกก็ยังมองไม่ออกว่ามันล่อการมีส่วนร่วมได้ตรงไหน <laughs> ยังงงอยู่เลย
ผิด ต่อกฎนโยบายการสร้างรายได้หรือกฎชุมชนเนาะ ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับทักทายกันนะครับก็ผมก็ประชุมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็เตรียมกลับบ้าน
หรอกบางครั้งภาษาหลายๆอย่างเนาะการแปลความหมายอาจจะผิดพลาดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่เมื่อเขาเตือนมาเราก็ต้องลบทิ้งกันนั่นเองผมก็ลบไปแล้วครับเป็นข้อความ ก็เล็กๆน้อยๆครับบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเราก็ตีความไม่ได้เนาะ ภาษาไทยนะครับซึ่งก็ AI เขา เป็น
ตรงนี้ซึ่งเป็นคำพูดที่ เขาห้ามนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็บางท่านอาจจะไม่รู้ตรงนี้เนาะเพราะผมเพิ่งสดๆร้อนๆนะครับก็ โชคดี
ที่เขาเตือนมาแบบนี้นะครับก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จะต้อง ป้องกันแล้วก็
พยายามเขียนในเชิงของสร้างสรรค์ให้มากขึ้นครับผมก็คงนำมาฝาก เชิญชวน ล่อให้มีส่วนร่วมอะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็จะได้รู้ไว้ แต่บอกไม่ได้นะครับก็ทักมาหลังบ้านแล้วกัน
ลงข้อมูลทำคลิปอะไรต่างๆก็พยายาม พูดนำเสนอข้อมูลในเชิงสร้างสรรค์เชิงรอยยิ้มเชิงบวกอะครับแล้วก็เป็นในเชิงที่การ ล่อให้มีส่วนร่วมจริงๆไม่ได้ล่ออะไรเลยนะครับก็เป็นการทักทายกันทั่วไปมากกว่าเพราะฉะนั้นทุกท่านก็เหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะเขียนข้อความหรือเป็นข้อความเขียนไปก็ทักทายสองบรรทัดนิดหน่อยเอง ง่วงพอดีประชุมอยู่ง่วงก็เลยพิมพ์ไปครับคิดถึงครับผม ก็เล็กๆน้อยๆครับบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเราก็ตีความไม่ได้เนาะ ภาษาไทยนะครับซึ่งก็ AI เขา เป็น
อะไรครับ เมื่อเขาเตือนมาเราก็ลบทิ้งผมก็ลบทิ้งไปครับก็ถูกตัดแต้มไป ตามหน้าที่ <laughs> ตามหน้าที่ ก็เลยมาทำ
ก็เล็กๆน้อยๆครับบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเราก็ตีความไม่ได้เนาะ ภาษาไทยนะครับซึ่งก็ AI เขา เป็นจากการที่ได้รับใบเตือนมาหมาดๆก็เลยมาทำคลิปยาวนะแบ่งปันให้กับทุกท่านเพื่อเป็นความรู้ของหลายๆท่านโดยเฉพาะมือใหม่ก็แล้วกัน
ชักจูงเชิญชวนโน้มน้าว หรือล่อให้เข้ามามีส่วนร่วม มีกิจกรรมอะไรร่วมกันไปเนาะคำเชิงสร้างสรรค์เชิงบวก เขาเน้นนะเขาเน้นในเรื่อง
ของทาง Facebook เข้าด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังวันนี้ผมก็เลย นำมาฝาก
ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับทักทายกันนะครับก็ผมก็ประชุมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็เตรียมกลับบ้าน
การ ล่อให้มีส่วนร่วมจริงๆไม่ได้ล่ออะไรเลยนะครับก็เป็นการทักทายกันทั่วไปมากกว่าเพราะฉะนั้นทุกท่านก็เหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะเขียนข้อความหรือมิเตอร์บางครั้งเขาตีความหมายอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะผมอ่านแล้วอ่านอีกก็ยังมองไม่ออกว่ามันล่อการมีส่วนร่วมได้ตรงไหน <laughs> ยังงงอยู่เลย
นะครับ ก็มา เปิดดู การเป็นครีเอเตอร์เนาะก็ได้ข่าวดีมาอีกแล้วครับ <laughs> ใบเตือน เชิญชวน ล่อให้มีส่วนร่วมอะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็จะได้รู้ไว้ แต่บอกไม่ได้นะครับก็ทักมาหลังบ้านก็แล้วกัน <laughs> ผิด ต่อกฎนโยบายการสร้างรายได้หรือกฎชุมชนเนาะ ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับทักทายกันนะครับก็ผมก็ประชุมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็เตรียมกลับบ้าน
นะครับซึ่งเขาก็ดีครับเขาก็ดีเพราะความปลอดภัยของระบบใหญ่เนาะซึ่งเรา
บายวันนี้สวัสดีครับ
ก็เล็กๆน้อยๆครับบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเราก็ตีความไม่ได้เนาะ ภาษาไทยนะครับซึ่งก็ AI เขา เป็น
บายวันนี้สวัสดีครับ <laughs> ไม่เตือนเรื่องการเขียนนะครับ ก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับ ผมก็แจ้งเป็นไอ้ข้อความไปแล้วครับ แต่ก็ลบทิ้ง
การ ล่อให้มีส่วนร่วมจริง ๆ ไม่ได้ล่ออะไรเลยนะครับ ก็เป็นการทักทายกันทั่วไปมากกว่าเพราะฉะนั้นทุกท่านก็เหมือนกันนะครับ เวลาที่เราจะเขียนข้อความหรือ
ผิด ต่อกฎนโยบายการสร้างรายได้หรือกฎชุมชนเนาะ
ของทาง Facebook เข้าด้วยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังวันนี้ผมก็เลย นำมาฝาก
นะครับ ก็มา เปิดดู การเป็นครีเอเตอร์เนาะก็ได้ข่าวดีมาอีกแล้วครับ <laughs> ได้เตือน
ก็ต้องยอมรับและก็เชื่อในสิ่งที่เขาเตือนเขาห้ามนะครับซึ่งแต่ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดในสิ่งที่เขาว่า ก็เล็กๆน้อยๆครับบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเราก็ตีความไม่ได้เนาะ ภาษาไทยนะครับ ซึ่งก็ AI เขา เป็นค่าหรอก บางครั้งภาษาหลายๆอย่างเนาะการแปลความหมายอาจจะผิดพลาดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่เมื่อเขาเตือนมาเราก็ต้องลบทิ้งกันนั่นเองผมก็ลบไปแล้วครับเป็นข้อความ ที่เขาเตือนมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จะต้อง ป้องกันแล้วก็พยายามเขียนในเชิงของสร้างสรรค์ให้มากขึ้นครับผมก็คงนำมาฝาก คลิป ทักทายแล้วก็เน้นย้ำกับทุกท่านกันแล้วกันในการ